สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบลุคหน้าแน่นหน้าเต็มมากเลยนะคะ วันนี้อ้อมจะมาบอกเล่าประสบการณ์ปัญหาของตัวอ้อมเอง แล้วก็เชื่อว่าเป็นปัญหาของสาวๆหลาย ๆ คนด้วยนะคะ คือตัวอ้อมเนี่ยจะเป็นคนที่ประจำเดือนคลาดเคลื่อนบ่อยมาก บางเดือนหายไปเลยเป็นเดือนๆนะคะ พอแบบประจำเดือนมาทีเขาก็มาแบบ มาเยอะมาทะลักจนแบบเราปวดท้องเราไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพราะว่าเราแบบถึงขั้นนอนซมป่วยเลยก็มีนะคะ อ้อมก็เลยต้องหาตัวช่วยที่เขาช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนของเพศหญิงนะคะ จนได้มาเจอ mind ตัวนี้เลยค่ะ คือ mind เนี่ยเขาดีตรงที่เขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐานจาก GMP ซึ่งแน่นอนปลอดภัยแน่นอนนะคะ ใน1กล่องเนี่ยเขาก็จะเป็นแคปซูลนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมแบ่งไปจริงๆ เดือนแรกนะคะ อ้อมก็จะทานเป็น2แคปซูลก่อนนอนนะคะ ถัดไปเนี่ยก็สามารถทานได้เลยเป็นแบบ1แคปซูลก่อนนอนก็ได้นะคะ แล้วก็สังเกตได้เลยนะคะว่าจากที่เราประจำเดือนคลาดเคลื่อนเนี่ยก็เริ่มมาปกติมากขึ้น แล้วก็มาทีเนี่ยอาการปวดท้องเนี่ยแทบไม่มีเลย บางเดือนคือไม่มีเลยนะคะ สามารถใช้ชีวิตปกติได้ จากที่ตอนแรกเราปวดท้องมากเลยเนี่ย คือแบบมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์เรามากๆเลย แล้วอ้อมเชื่อว่าสาวๆหลายคนเนี่ยเป็นเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เลยอยากจะฝากไว้นะคะสำหรับสาวๆคนไหนที่ พยายามตามหาอาหารเสริมที่ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนเพศหญิงอย่างเราเนี่ยอ้อมแบบแนะนำ mind ตัวนี้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวอ้อมจะทิ้งช่องทางการติดต่อช่องทางการสั่งซื้อเอาไว้ให้นะคะ สามารถสั่งซื้อมาได้เลยรับรองปลอดภัยแน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ